สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
คนเรา แม้จะพ้นวัยหนุ่มวัยสาวมาแล้ว ได้ผ่านชีวิตมาอย่างโชคโชน ได้รับความสุขสมใจแล้วก็ตาม ก็ยังถูกเจ้าความกลัวเข้ามาบั่นทอนชีวิตจิตใจให้หมดความสุข ให้วิตกกังวลไปต่างๆนานา เช่น กลัวความแก่ กลัวความเจ็บ กลัวความตาย กลัวบาปที่ตัวเองได้กระทำไว้ ดังพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่า กลัวตายหมายต่อต้านมฤตยู กลัวแก่กลัวเจ็บดูดังบ้า กลัวบาปบำบวงบูชาพร่ำ วอนแฮ กลัวดังนี้หรือกล้า คลาดพ้น มัจจุภัย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความแก่ก็ดี ความเจ็บก็ดี ความตายก็ดี ทั้งสามความนี้เป็นภัยที่ติดเนื่องมาจากความเกิด เราจะกลัวยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายวันยังค่ำ มิใช่เป็นเรื่องที่จะเก็บเอามาวิตกกังวลจนเสียขวัญจนกลายเป็นความกลัว บั่นทอนสุขภาพจิตของตน แต่ เป็นเรื่องที่ควรจะหยิบยกมาพิจารณา ไหนๆก็จะต้องแก่ ไหนๆก็จะต้องเจ็บ ไหนๆก็จะต้องตายแล้ว แก่อย่างไรจึงจะดี คือแก่ถูกหลักแก่เข้าท่า เจ็บอย่างไรจึงจะไม่ทรมานทรกรรม ตายอย่างไรจึงจะถูกหลัก ก่อนจะแก่ก็ต้องดูคนอื่นๆที่เขาแก่กันมาก่อน มีตัวอย่างถมถืด คนแก่บางคนแก่แล้วเลอะเทอะมีความประพฤติเหลวไหลใช้ไม่ได้ แต่บางคนแก่ดีแก่งาม แก่วิชาความรู้แก่แล้วมีคนนับหน้าถือตาบูชาเชิดชู แก่อย่างนี้แก่ดีแก่งาม เราควรจะแก่อย่างนั้น คนบางคนเวลาเจ็บไข้นิดๆหน่อยๆก็รีบหาหมอปรึกษาแพทย์ รีบแก้ไขเยียวยารักษาแต่ต้นมือ ก็ไม่ลำบาก ตรงกันข้ามคนบางคนเวลาเจ็บไข้ ไม่ไปหาหมอไม่ไปหาแพทย์ กลัวเสียเวลากลัวเสียเงินเสียทองรอให้เจ็บหนักแล้วจึงไปรักษา หมอก็บอกว่าหมดโอกาสเสียแล้วจึงต้องเจ็บแบบทุเรศทรกรรมทรมาน เราจะไม่เป็นอย่างนั้นเราจะระมัดระวังตัวคนบางคนยังไม่ทันตายก็มีกลิ่นเหม็นเสียแล้ว เพราะว่าสะสมบาปเอาไว้มากทำความชั่วไว้หลายยังไม่ทันได้ตายก็เหม็นหึงเราจะไม่เป็นอย่างนั้นคนบางคนตายแล้วหอมเมื่อไม่ตาย คนยังไม่เห็นคุณ พอตายแล้วมีแต่คนเสียดายยกย่องเชิดชูบูชาเราจะพยายามตายอย่างนั้นในเรื่องกลัวบาปก็ถ้าเราไม่ได้ทำบาปผลบาปจักมีแต่ที่ไหนไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลกลัวผลบาปปลงให้ตกทำใจให้สบาย ขอให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ